จังหวัดเฮียวโกะหลายๆ คนได้ยินชื่อนี้แล้วอาจไม่รู้จักแต่ถ้าเอ่ยถึงปราสาทฮิเมจิหรือเมืองโกเบ หลายๆ คนต้องร้องอ๋อ ใช่ค่ะ ทั้งสองสถานที่นี้อยู่ในจังหวัดเฮียวโกะนั่นเอง วันนี้พวกเราครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น สาวแซ่บไซตามะและอบลุง จะพาเพื่อนๆไปตะลุยเที่ยวในจังหวัดเฮียวโกะกันค่ะ เมืองที่มีเสน่ห์ทั้งวัฒนธรรม อาหาร บรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ และสีสันยามค่ำคืน มาสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆที่จังหวัดเฮียวโกะ ไม่ไปก็ไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเตรียมไปหลงเสน่ห์จังหวัดเฮียวโกะกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชานชาลาชินคังเซ็นนะ เราจะนั่งรถไฟจากโอคายาม่าไปยังเมืองฮิเมจินะคะ ก็วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรานั่งรถไฟชินคังเซ็นแบบที่ไม่ได้ reserve ที่นั่งนะ
คนไม่เยอะนะ ไม่ต้อง reserve
นี่นะคะ เมื่อเพื่อนๆออกจากสถานีรถไฟชินคังเซ็นที่ สถานี ฮิเมจิแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆออกมาที่ Central Gate นะคะของ เจ อาร์ ชินคังเซ็นนะคะ พอแตะบัตรออกมาปุ๊บ ให้เพื่อนๆหันมาที่ himeji Castle Exit นะคะ หรือว่า North Exit นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกันไปค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะ เป็นจุดขึ้นรถบัสนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ นะคะเขาก็จะบอกวิธีการนะคะ how to get the bus อ๋อ อันนี้วิธีการขึ้นรถบัสนะ ไม่ยากเลย นี่นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามนี้ได้เลย ถ้ากลัวหลงไม่ต้องห่วง เพราะว่าด้านนี้นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกอย่างละเอียดเลยนะ ว่าให้เดินไปตรงไหน รอตรงไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปจุด viewpoint นะคะ เป็นจุด เขาเรียกจุดถ่ายรูปนะ ของ ปราสาทฮิเมจินะคะ ซึ่งเราสามารถถ่ายได้จากสถานีรถไฟฮิเมจินะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวย่านคันไซนะ ก็สามารถใช้พาสนั่งชินคังเซ็นมาฮิเมจิ ไปกลับจากโอซาก้าหรือว่าเกียวโตได้นะคะ ใกล้ๆไม่ไกลมาก ก็ถ้ามาย่านนี้ก็รวบรวบทริปเข้าไปทริปเดียวได้เลย เพราะว่าเรามีพาสแล้วเดินทางไปไหนก็ได้ ก็สะดวกนะคะ แต่ถ้าใครหลงรักเมืองนี้จะแวะพักที่เมืองนี้ก็ได้ นี่อบลุงก็พยายามบอกทิศทางนะคะว่าให้ไปตรงไหน อันนี้เขาว่าทำได้ดีนะ มีหลังคาให้ด้วยเผื่อวันไหนฝนตกเนาะเราก็ มาเดินด้านใน โอ้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครขาไม่ดีก็มีทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนคอยบริการนะ แต่ถ้าใครอยากทดสอบสมรรถภาพแรงขาแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาได้นะคะ นี่ขนาดเราขึ้นบันไดเลื่อนมาเรายังหอบเลยนะ
ถ้าใครเนี่ยชอบเดิน เพราะว่าระยะทางมันแค่นี้เอง
อ่า
ใครชอบเดินก็เดินเข้าหลังคาเห็นมัตสึคิโยะตรงนั้นไหมคะ
อ่าตรงสีเหลืองๆมัตสึคิโยชิอ่าฮะมัตสึโมโตะคิโยชินะคะ
ร้าน ขายยาร้านเหลือง ตรงนั้นมันจะเป็นทางที่มันมีหลังคาเป็น
อ๋อ
มีสิ่งล่อตาล่อใจก่อนถึงปราสาทด้วย
เราก็เดินตรงนั้นก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลานะ
ใช่ ใช่ ก็เดินดูอะไรไปเรื่อยๆไปถึงปราสาท
โอ้ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวขออืมอะไรนะคะน้องเมธว่าไงเอ่ย
เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวขากลับเราจะเดินกลับค่ะ
โอเค ได้ค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงบริเวณปราสาทฮิเมจิแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าตัวปราสาทนะคะ เมื่อกี้ข้ามสะพานซากุระมงมาแล้วนะคะ ประตูนี้นะคะชื่อว่าโอเตมงนะคะ หรือว่าทางเข้าหลักของปราสาทฮิเมจินะ ซึ่งเป็นประตูที่มีสัญลักษณ์ ซึ่งไกด์เนี่ยแนะนำเราว่าด้านข้างของประตูนะคะ ก็จะมีหินที่เขาเอามาทำเป็นกำแพงนะ แล้วก็ความพิเศษของหินก้อนนี้ก็คือจะมีรูปร่าง เขาเรียกอะไรอ่ะ มีรอยสลักรูปร่างคล้ายกับขวานนะคะ ซึ่งเขามีความเชื่อว่าเจ้าขวานเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ก็คือตัดสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าไปยังตัวปราสาทนะคะ โอ้ถ้ามาเดินเองเราก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย โชคดีที่มีไกด์นำทางมาให้นะคะ โอเค อันนี้ไกด์ก็พยายามอธิบายให้เราฟังนะ
อ๋อเป็นที่ที่คุมตัวตะปูอ่ะ
อ่าฮะ
ปกติมันจะมีหัวตะปูเขามาคุมไว้
これは何ですか？
Uh, these are uh, the first step to uh, cut the stone.
อ๋อ
ตอนที่เขาจะแบ่งหินนะ เขาก็ทำเป็นรูก่อนแล้วก็
เนี่ย
ตีให้ตีให้ขาดแบบนี้นะครับ
อืม
ก็เพิ่งรู้นะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะ ยังไม่ได้ตี
ก็คือเป็นขั้นแรกของการตัดหินใช่ไหม
ใช่ โอเค ให้
โอ้ถ้าเรามาเดินกันเองแบบงงงงวยๆนี่เราก็ไม่รู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ โชคดีที่วันนี้เราได้ไกด์นะคะ มาช่วยคอยแนะนำให้เรานะคะอ่าก็คือทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีปราสาทที่ยังคงโครงสร้างเดิมไม่มีการสร้างขึ้นใหม่ยังคงหลุดรอดจากเพลิงไหม้หรือว่าสงครามต่างๆเนี่ยมี สิบสอง ปราสาทนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีปราสาทฮิเมจิ
อืม
แล้วก็ปราสาทฮิเมจิเนี่ยเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น แล้วก็ได้รับเขาเรียกอะไรขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งมีอยู่แค่ห้าปราสาทเท่านั้นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนค่ะ
ถ้ามาที่นี่นะ ก็จะมาใช้ภาษาไทยได้นะครับ มีอีกหลายภาษาเลยเยอะแยะเลย ภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ นี่นะครับ จากประตูนะครับ ปราสาทเนี่ยได้ทำทางไว้สั้นนะครับ ทางตรงคิดว่าหลอกข้าศึกนะ ว่าตรงนี้จะมาถึงสั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอ้อมนะครับ ทางอ้อม ทางที่ใกล้ก็คือเส้นทางนี้นะครับ ใกล้กว่า ก็เหมือนเป็นกลยุทธ์หนึ่งครับ strategy หนึ่งของผู้คิด layout ของปราสาท
ก็คือกำแพงหินที่เพื่อนๆอยู่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นกำแพงหินที่เก่าแก่ที่สุดเนาะ ก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบหก ก็คือเขาใช้หินตามธรรมชาติเลยเอามาทำ ไม่ได้มีการตัดตกแต่งนะ
มันเลยดูกลม
อืม
This slope is called Shogun Slope.
slope ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ที่มีคนกำลังเดินขึ้นไปเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโชกุน slope นะคะ เพราะว่า slope เนี้ยมีชื่อเสียงในญี่ปุ่น เพราะว่าหนังหลายๆเรื่องก็มาถ่ายที่นี่นะคะ ก็เลยทำให้ฉากนี้นะ เป็นฉากที่ทุกคนมาแล้วต้องถ่ายรูป
ตอนนี้เราเข้ามาในตัวปราสาทกันแล้วนะครับ
นี่นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นหัวหลังคาที่มาพร้อมกับตราตระกูลนะคะ ซึ่งนี่เขามาจากจุดนี้นะคะ จะมีทั้งหมดแปดตรา ก็มีทั้งหมดแปดตระกูลนะคะ ที่มาทำหลังคาตรงนี้นะคะ นี่ก็อ๋อโทษทีค่ะ ไม่ใช่แปด เจ็ดค่ะ มีเจ็ดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เราถ่ายๆกันมานะ มีคล้ายๆผีเสื้อก็มีนะก็แต่ละตระกูล อันนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะ เป็นปราสาทดั้งเดิม ไม่มีการใช้ตะปูเลยนะคะ ก็ทุกอย่างใช้ไม้ขัดกันหมดนะคะ นี่วิวสวยงามมากมาย
มีเสาหลักๆอยู่สองเสานะ ที่เหลือก็เป็นเสาเล็กๆนะครับ นี่คือโครงสร้างของปราสาทเมื่อมองแบบเป็นโครงสร้างนะอ๋อเห็นเสาใหญ่ๆสองเสานะครับ แล้วก็มีเสาเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบเสาที่เห็นไกลๆนั่นคือสถานีนะครับ ตรงไกลๆนู้นเลย นี่นะครับ ก็คือเป็นเรียกว่า outer moat ก็หลังจากสถานีไปเนี่ยก็คือเป็นเป็นบริเวณที่ชาวนาอาศัยนะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็นพวกไดเมียวอยู่ แล้วก็ซามูไรนักนักบุญนะครับ ข้างหลังนั่นก็คือเป็นขอบนอกสุดท้ายนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โชเต็งไกนะคะ ซึ่งในเมืองฮิเมจินะเป็นถนน shopping street ที่มีหลังคาด้วย ถ้าฝนตกอากาศหนาวอากาศไม่ดีเราก็มาเดินตรงนี้ได้นะคะ
อืม
ที่สำคัญระหว่างที่เราเดินเนี่ยก็จะมีร้านค้าสองข้างทางนะ ให้เราคอยแบบช้อปปิ้งได้
ใช่ ใช่ จริงๆถ้าเพื่อนๆมาญี่ปุ่นอ่ะไอ้แบบเนี้ยมันจะมีเกือบทุกเมืองเนาะ
ใช่
ก็พยายามหาเวลาไปเที่ยวนะครับอย่างที่นี่ก็มีชื่อว่า
miyuki dori คือย่านการค้าของเมืองฮิเมจิ เป็นเส้นทางผ่านที่เดินจากสถานีรถไฟไปยังปราสาทฮิเมจิได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินช้อปปิ้งได้เลยนะ แม้ในยามฝนตกก็มีหลังคาโปร่งแสง มีร้านค้าเรียงรายสองฝั่งไปตามทางยาวและซอยแยกออกไปอีกนะคะ เปรียบเสมือนเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ ส่วนโชเต็งไกเนี่ยหมายถึงย่านการค้านั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ที่ขายที่นี่นะคะ ก็มีทั้ง stationery ร้านนาฬิกา ร้านเสื้อผ้า ร้านเฟอร์นิเจอร์ แม้กระทั่งร้านของกินก็มีนะคะ อย่างคาเฟงคาเฟ่อะไรแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ ก็เผื่อว่าใครเวลาน้อยเนาะเดินไปปราสาทแล้วเดินกลับแล้วก็มาช้อปปิ้งตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเดินสุดเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฮิเมจิค่ะ
โอ้โหตรงนี้มีกราฟิกสวยด้วยนะ
ใช่ยามา
เดี๋ยวเราพาไปเดินไปดู
ยามาโตะยาชิกินะคะ มีกราฟฟิตี้ด้วยนะ ใครชอบถ่ายรูปก็มาตรงนี้ได้
โอเคเดี๋ยวให้พวกเราไปช้อปปิ้งก่อนนะ
ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่ที่ร้านอาหารอานาโกะฮิอิรากินะคะ เป็นร้านอาหารที่เรียกว่าเด็ดมาก ถ้ามาเฮียวโกะก็ต้องมาร้านนี้นะคะ โดยเมนูเด็ดของเขาก็คือปลาอานาโกะนะคะ วันนี้เราก็สั่งเซตปลาอานาโกะมานะ มันก็จะมีวิธีกินหลายแบบนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วกัน เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าถ้าใครเคยกินแล้วก็อาจจะคุ้นเนาะ แล้วก็อาจจะคิดถึงอาหารแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องเน็ตก็แนะนำว่าให้ตักใส่ชามก่อน กินแบบ original ก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ จะลองตักละเด้อ อันนี้ปลาอานาโกะนะคะ อร่อยหวานไม่คาว แล้วก็เนื้อทานได้ง่าย ไม่มีก้างนะคะ เดี๋ยวจะชิมข้าว อืม ข้าวอร่อยเลย เป็นข้าวเขาปรุงซอส ปรุงรสมาแล้วนะคะ รสชาติก็จะมีทั้งหวานและเค็ม เดี๋ยวจะลองกินทั้งปลาและข้าวพร้อมๆกันนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ
อันนี้เป็นการกินวิธีที่สองคืออะไรนะครับ
ก็คือจะใส่วาซาบิ
อ๋ออ่ะลองโชว์หน่อย
แต่เราไม่ชอบหอม เราก็ไม่ใส่หอมนะคะ ใครชอบก็ใส่ เราจะลองแบบกินแบบวาซาบิ คือวิธีการกินเขาจะกินได้สามแบบ แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็ต้องหาสิ่งที่ใช่และตัวเองที่ชอบนะคะ อันนี้เป็นวาซาบินะ เออ รสชาติแปลกดีนะ
อืม
อืม
แบบที่สามคืออะไรยกตัวอย่าง
แบบที่สามก็คือโอชาสึเกะเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูเลย
อืม
นี่นะคะ ก็มีปลา มีข้าวเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำชา อันนี้ก็เป็นโอชาสึเกะนะคะ
อื
เทน้ำชาลงไปแล้ว
ม
แล้วก็เดี๋ยวจะกินเด้อ วิธีการกินแบบฮิซึมาบูชินะคะ สามารถกินได้ทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็คือแบบ original แบบที่สองก็คือใส่ผักใส่วาซาบินะคะ แล้วก็แบบที่สามก็คือโอชาสึเกะ ก็คือเทน้ำชาลงไปเหมือนที่สาวแซ่บกินนะคะ
อื ม
ซึ่งแบบน้ำชาเนี่ยอารมณ์จะเหมือนข้าวต้มอะ แล้วก็รสชาติมันจะค่อนข้างเข้มข้น เพราะว่าข้าวเขาปรุงรสมาแล้ว เราใส่น้ำชาลงไปใช่ไหมคะ ก็ทำให้ เอ่อ รสที่อยู่ในข้าวอะ ละลายในน้ำ
อืม
ก็อร่อยไปอีกแบบ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ส่วนตัวชอบโอชาสึเกะค่ะ เดี๋ยวให้สาวแซ่บกินก่อนนะ
อ่าโอเค
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพาเที่ยวเฮียวโกะ อี พี แรก เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชม อี พี ต่อๆไปนะคะ ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ